เป็นลูกของเจ้า พันล้าน
เจ้าพันล้านแม่พันโศก
เจ้าพันล้านครับพี่น้องครับเบิ้งให้ครับพี่น้องเบิ้งให้เต็มเต็มนี่ครับพี่น้องครับ รางวัลที่เพิ่นได้รับมาเนาะคุณแม่เนาะเป็นรางวัล ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด ควายไทยพันธุ์พื้นเมือง รุ่นฟันแท้หนึ่งคู่เพศผู้นะครับผมก็คือหมายถึงว่าควายน้อยตัวนี้นะครับเป็นลูกของเทพมงคลนะพี่น้องเนาะนี่นะครับผมที่คุณพี่บินนะครับผมบรบือเพิ่นขี่เข่ามือ แต่งงานนะครับพี่น้องครับมาเว้าถือใจเพิ่นเพิ่นสิผสมให้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเป็นเจ้าเงินดีนะครับพี่น้องโอ้งามครับพี่น้อง เขาก็ต่างลางอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งข้อเนี่ยนะ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับผมมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสองครูวุฒินะครับคนเมืองศรีอีกคือเก่าครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับผมครูวุฒิพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งควายงามพี่น้อง มาเบิ่งทางบ้านทาซาลาครับพี่น้องครับขึ้นตำบลชีทวนนะครับพี่น้อง อำเภอเขื่องในเนาะครับเนาะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับ คอกควายคอกนี้ก็ถือเป็นว่าเป็นอีกคอกหนึ่งที่บ่ธรรมดานะครับพี่น้องเป็นหยังคือว่าอย่างสันนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเจ้าของควายเพิ่นโทรมาหาครูวุฒินะครับเพิ่นบอกว่าให้ครูวุฒินี่มาถ่ายเปิดตัวคอกควายให้เพิ่นแน่นะครับพี่น้องครับเพราะว่าคอกควายเพิ่นนี่มีควายผู้ตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ ที่เป็นน่าจับตามองหลายๆเซียนครับผมที่ให้ความสนใจนะครับผมมีเซียนควายหลายๆคนหลายๆท่านนะครับผมมาเบิ่งนะครับผมมาซ่อมแล้วก็มาถามซื้อเพิ่นนะครับผมให้มาดราคาหลายราคา หลายบาทครับพี่น้องครับ หลายหลักก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับแต่ว่าเจ้าของควายเพิ่นบ่ทันขายนะครับพี่น้องเพิ่นเอาไว้แต่พัฒนานะครับผมเพิ่นเอาไว้ให้เกษตรกรให้ผสมอยู่แถวบ้านอยู่ได้ครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะก่อนผมสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ควายผู้ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูวุฒิในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวครูวุฒิสิพาไปพบกับผู้เพิ่นเลี้ยงเลยนะครับพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณแม่แนะนำตัวนะครับผมคุณแม่ซื้อหยังอยู่บ้านหยังเนาะครับนี่
ชื่อแม่ลำไพ่ผ่องแผ้วอยู่บรรทัดสลาตำบลชิทวนค่ะ
แม่ลำไพ่พองแผ้วเนาะครับเนาะอยู่บ้านทาซาลา
ค่ะ ตำบลชิทวน
ตำบลชีทวนนะครับผมอำเภอ
ค่ะ เชียงในค่ะ
เขียงในเนาะครับเนาะจังหวัด
ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อุบลราชธานี นะครับผมนี่พี่น้องครับคอกนี่ก็บ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ
อยู่นิ่งๆลูก
พอดีว่าน้องชายคุณแม่นะครับผมเพิ่นเป็นผู้ซื้อมาให้คุณแม่เป็นผู้เลี้ยงไว้นะครับผมอยู่บ้านทาซาลาครับพี่น้องครับเมื่อนี้ครูวุฒิได้รับเกียรตินะครับผมจากอ้ายซ้ายเนาะครับเนาะทักอ้ายเนี่ยเพิ่นซื้อหยังหรอครับผมเจ้าของ
อยู่นิ่งๆลูก สมัยผ่องแผ้วจ้ะ
คุณพี่สมัยพองแผ้วเนาะครับเนาะเพิ่นก็เป็นผู้หนึ่งที่อนุรักษ์พันธุ์ควายงามครับพี่น้องครับ
อยู่ ซื่อๆลูกละ
เมื่อนี้นะครับผมถือโอกาสนะครับผมได้ส่องครูวุฒินะครับผมมาเปิดโตนะครับผมควายงามนะครับคอกนี้บ่ธรรมดาครับพี่น้องครับคอกนี้มีพอพันธุ์นี่ครับพึ่งอายุได้จักปีครับนี่คุณแม่ครับ
อยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆ 3 ปีกับ10 กว่ามือนี่3 ปี 1 เดือนก็
3 ปีกับ10 1 เดือนกับว่าเต็มเนาะ
จ้ะ
ประมาณ3 ปี
1 เดือน
1 เดือน
กับ 11 มื้อนี่เลย
กับ 11 มื้อนี่นะครับผมขนับเต็มที่เลยนะครับผมก็คือหมายถึงว่าควายผู้ตัวนี้ครับพี่น้องครับ
จ้ะ ค่ะ
เพิ่นอายุได้3 ปี
1 เดือน
1 เดือนกับอีก 11 มื้อนะครับพี่น้องครับนี่คือควายนี่เพิ่นได้มาจากไสคุณแม่ครับ
11 ค่ะ ได้มาจาก บินบางระบือ
บินบอระบือ
จ้ะ
อ๋อคุณพี่บินบอระบือนะครับผมอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับผมเป็นฟาร์มควายที่มีชื่อดังอีกคอกหนึ่งกว่าได้ครับพี่น้องครับที่โลกโซเชียลห้าวฮือห้าเนาะครับเนาะเพิ่นกับพึ่งนะครับผมแต่งงานกันไปขี่ควายตัวละ4
ค่ะ
ล้านนะครับพี่น้องครับบ่ธรรมดานะครับผมนี่คือคอกไอบินนะครับพี่น้องครับควายตัวนี้นี่ซื้อมาแต่ตอนเพิ่นใหญ่เลยบอกแม่เลยว่าจังไดครับ
ค่ะ บ่ตอนปีกลัวๆจ้ะ
อ๋อซื้อมาตอนน้อยๆอยู่เพิ่นกำลังได้ขวบกว่าๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับพี่น้องครับนี่ถือว่า โอ้ยเพิ่นได้มาหลายปานใดครับควายตัวนี้
บ่ฮู้กับเพิ่นค่ะเพิ่นบ่ได้บอกราคา
บ่ฮู้ราคานะครับผมพี่น้องครับป้าดพี่น้องครับเอ้าผมสิให้เบิ่งควายคักๆพี่น้องครับประวัติเพิ่นนี่เพิ่นเป็นลูกของพ่อใดครับนี่คุณแม่ครับ
ค่ะ เจ้าพันล้านจ้ะ
เจ้าพันล้าน
ค่ะ
ชื่อว่าเจ้าพันล้านแม่นบ่ครับเป็นลูกของเจ้าพันล้านเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผมลูกเจ้าพันล้านกับบ่ธรรมดาครับพี่น้องครับทรงลูกได้ดีได้งามเนาะครับเนาะแล้วแม่เพิ่นเด้ครับคุณแม่ครับ
ค่ะ แม่บุญทรงจ้ะ
แม่บุญทรงคอกอยู่ไสครับแม่นี่
จ้ะ อยู่ไส บ่แม่นโพไซเป็นโตพุ่นบ่ฮู้คือกันนะไหมบ่บอกไว้ มาแต่อุทัยบ่จ้ะ
จำบ่ได้ อ๋อมาจากอุทัย
ค่ะ
แต่ว่าจำได้อยู่ว่าแต่ว่าสายนั้นแม่เพิ่นนี่มาแต่อุทัย
ค่ะ
ครับผมก็น่าสิเป็นทางสายอุทัยแหละเนาะคุณแม่เนาะเพราะว่าเบิ่งจากลักษณะการทรงเขาทรงความใหญ่ความสูงแล้วสิเป็นควายทั้งพุ่นนะครับคุณแม่เนาะครับผมคุณแม่เพิ่นว่าแม่มันนี่มาแต่ทางแม่เพิ่นนี่มาแต่ทางอุทัยเนาะครับเนาะคุณแม่ครับนี่แหละครับผมเป็นลูกของเจ้าพันล้าน
จ้ะ ค่ะ ค่ะ เจ้าพันล้านแม่บุญทรง
เจ้าพันล้านครับพี่น้องครับเบิ่งให้คักๆพี่น้องเบิ่งให้เต็มๆนะครับผม เบิ่งนะครับพี่น้องครับความสูงหลายปานใดนี่คุณแม่ครับนี่
160จ้ะ
160 นะครับผมความสูงนี่160เนาะครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
โอ้ควายนี่ใหญ่ครับพี่น้องครับถูกต้องตามอุดมทัศนีควายไทยครับพี่น้องครับ หูตาแต้มแก้มจ้ำนะพี่น้องเนาะหูใบตองใบตองกุงเอาตัวนี้ฟ้อนล่ำด้วยครับพี่น้องครับนี่ครูวุฒิสิให้เบิ่ง นี่หูเพิ่นฟ้อนล่ำอยู่ด้วยพี่น้องครับ นี่ครับผมซูมกล้องเขาเบิ่งไกลๆครับพี่น้องหูฟ้อนล่ำครับผมพอพันธุ์ตัวนี้ถือว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้องเจ้าเนื้อเจ้าหนังดีครับผมข้อตันจึกลึกพี่น้องครับเบิ่งแน่โอ้ยใหญ่คักแท้ นะครับผมมีอ่องหนึ่งอ่องสองนะครับผมถูกต้องตามอุดมทัศนีควายไทยควายตัวนี้นี่พี่น้องบ่ธรรมดานะครับพี่น้องครับผู้ใดอยู่ใกล้บ้านชีท้วนนะครับผมหรือว่าอยู่ใกล้บ้านทาซาลานะครับนอกจากมาจีบมาเบิงมาหากันก็ได้เปิดให้ผสมละไปนี่ครับคุณแม่ครับเปิดทับบ่
ยังค่ะยังบ่เปิดค่ะหยุดนั่นเองค่ะ
ยังบ่เปิดเนาะครับเนาะโอ้ยังบ่ทันได้เปิดนะครับพี่น้องครับนี่คอกนี่ก็น่าจับตามองอีกคอกหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
จ้ะนั่นดีหยุด หยุดนิ่งๆ
โอ้ใหญ่แห้งพี่น้องครับเอาคุณแม่จูงโซ่ ความรอเพิ่นให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับผม
ย่างย่างย่างเอาเบิ่งความรอลูกไว้ไว้ย่างความรอโอ้ โอ้ นั่นความรอ
โอ้พี่น้องครับนี่แหละครับเพิ่นว่าควาย
หยุดนิ่งลูกนิ่งหยุดเงินดีหยุด
สายพันธุ์ดีนะครับเบิ้งถ่ายเบิ้งหยังนะครับผมถ่ายรอบๆโตนะพี่น้องเนาะครูวุฒิถ่ายรอบๆโตให้เบิ้งนะครับ
หยุดนิ่ง อยู่นิ่งๆลูกนะ
เบิ้งโค่นหางเบิ้งเงาหางเพิ่นนะครับพี่น้องนี่ครับเบิ้งไข่หำเพิ่นนะครับพี่น้องครับ
หยุดอยู่นิ่งๆลูก
ไข่หำก็เสมอกันดีครับพี่น้อง
อยู่นิ่งๆเงินดี
ควายบ่ทันได้เคยผสมจักโตเลยเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
บ่ทันได้เปิดให้ผสมนะครับพี่น้องครับ โค่นหางใหญ่ดีครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเบิ้งคักๆครับพี่น้องครับถือว่าเป็นอีกพอพันธุ์พอหนึ่งใดนะครับผมที่อยู่ในสายพัฒนาเนาะครับเนาะเพิ่นซื้อหยังก่อนครับคุณแม่ครับ ซื้อของเพิ่นเองนี่ครับ
ท่องยัง เงินดี
เจ้าเงินดีเจ้าเงินดีครับพี่น้องครับนี่มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับพี่น้องครับที่ครูวุฒิได้มานะครับผมถ่ายทำให้คุณพี่เพิ่นนะครับผมโอ้ควายตัวนี้ตัวใหญ่แห้งพี่น้องครับ
จ้า
แต่ยินข่าวว่าเอาไปอันนั้นอำเภอตะการว่าหันใดรางวัลมาบ่ครับผม
ค่ะ
ถ่ายอ้อมทั้งผีเบิงบานแห้ว
ก้อยถือออกมาที่ละลูก
นี่มีหอยรางวัลการันตีนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวครูสิให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวให้ทายเบิ่งอ้อมๆก่อนนะครับพี่น้องครับคุณแม่จูงเพิ่นอ้อมๆย่างเบิ่งครับบานนี้
มาลูกมาโซ่หุ่นโซ่หุ่นมาเงินดีมากับแม่
ย่าง ครับผม
โซ่หุ่นแม่ก็เลยสิหลงเบาไทย
นั่นแหละครับพี่น้องครับนี่เบิ่งครับพี่น้องครับโอ้เบิ่งขาเพิ่นพี่น้องครับขากะใหญ่
นิ่งนิ่งลูกนิ่ง
นะครับผมเป็นควายที่ บ่ธรรมดาครับพี่น้องควาย3 ปีครับบ่ทันเต็มนะครับพี่น้องครับควายตัวนี้ ถือว่าต่อไปในอนาคตนี่ครับพี่น้องครับขันสายพัฒนาต่อไปนี่ก็คือเป็นตัวหนึ่งอีกได้นะครับผมแถวนี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ บ้านทาซาลานะครับผมตำบลชีท่วนนะครับเนาะก็มาแวะมาส้มได้นะครับพี่น้องครับโอ้บ่ธรรมดาครับพี่น้องครับไปเบื้องข้างเบื้องหลังเอาคุณแม่ปล่อยเข้าเพิ่นให้เพิ่นย่างเบื้องบาน
ย่างมึงลูกย่างไว้ไว้ย่างโซ่
สิย่างบ่บานย่างให้ย่างเอา
ย่างโซ่ไว้ลูกย่างโซ่เงินดี
เจ้าเงินดีนะครับพี่น้องครับ
ไป ย่างโซ่ลูกไหนย่างโซ่ เอา
นะครับผมเอารางวัลไม่เพิ่นเบิ่งพี่น้องครับเบิ่งเป็นรางวัลอีหยังครับผม นี่รางวัลการันตีมานะครับพี่น้องเพิ่นกินน้ำไปคุณแม่ครับ นี่ครับพี่น้องครับรางวัลที่เพิ่นได้รับมาเนาะคุณแม่เนาะเป็นรางวัล ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด ควายไทยพันธุ์พื้นเมืองรุ่นฟันแท้หนึ่งคู่เพศผู้นะครับผมในงาน เกษตรแฟร์นะครับผมอำเภอตะการพืชผลนะครับครั้งที่157ครับพี่น้องครับ ได้รับรางวัล ชนะเลิศนะครับพี่น้องครับเจ้าเงินดีนะครับนี่ครับพี่น้องครับถือว่ามีรางวัลการันตีนะครับพี่น้องครับที่มีการประกวดควายงามนะครับผมการส่งเสริมของท่านสสสุวิทย์นะครับผมที่เพิ่นจัดขึ้นอยู่ที่อำเภอตะการพืชผลนะครับเจ้าเงินดีนะครับควายผู้ตัวนี้ก็ได้ไปร่วมประกวดนะครับพี่น้องครับพอประกวดแล้วเพิ่นก็ได้รางวัลมาถือว่าการันตีนะครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องเด้ออีกขอกหนึ่งครับพี่น้องครับอยู่บ้านทาซาลาเนาะคุณแม่เนาะ นะครับผม บัดนี้คุณแม่ครับบัดนั้นควายตัวนี้นี่คุณแม่เลี้ยงนี่ให้กินหัวอาหารคักบ่จังอ้วนคักป่านนี่
บ่จะเลี้ยงธรรมชาติ
เลี้ยงธรรมชาติ
ค่ะ
ป๊าดเอาไปประกวดกับบ่ได้คุ้นหัวอาหารบ่
บ่ได้ให้หยังก็เลี้ยงธรรมชาติ
ปล่อยเขาป่าหญ้าว่าดีคุณยายโอ้ยตาย
เพิ่นเริ่มกินเองเพิ่น
โอ้ยบักใหญ่หนึ่งเนาะควายจะได้จะใหญ่คักแต่พี่น้องเบิ่งคักๆครับเบิ่งคักๆงามครับผมพี่น้องครับควายตัวนี้นะครับผมบ่ธรรมดาพี่น้องครับ โอ้ยเนาะ เอาถ่ายรอบๆให้เพิ่นเบิ่งให้พี่น้องเฮาได้เห็นเนาะเบิ่งคักๆพี่น้องครับ ใหญ่งามครับพี่น้องครับมีรางวัลการันตีให้พร้อมพี่น้องครับเป็นท้องแรกนะครับพี่น้องที่กำลังเปิดโตนะครับเด้อนะครับพี่น้องผู้ใดเบิ่งอยู่ก็ซอยกันกดไลค์กดติดตามนะครับผมส่องครูวุฒิคนเมืองศรีเนาะครับเนาะเพื่อได้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครูวุฒิกับพามาเบิ่งควายงามคือเก่าล่ะพี่น้องครับ สายใดคอกใดเป็นคอกที่พัฒนาหรือว่ากำลังสร้างควายหน่อยๆแน่ๆก็โทรบอกโลดครับผมสิไปทายให้ คันทายแล้วเป็นราคาซอยเกษตรกรได้ครูวุฒิสิไปสุขคอกครับพี่น้องครับให้มาบอกได้เลย
เดี๋ยวเงินไม่เพ็นพัน จริงๆอยู่กระเป๋า
นะครับผมโทรมาติดต่อครูวุฒิได้เลยนะครับผมเดี๋ยวครูวุฒิสิถิ่มเบอร์ครูวุฒิไว้อยู่ใต้คลิปนะพี่น้องเนาะนี่ควายผูตัวนี้ครับเจ้าเงินดีนะครับเด้อฝากไว้นะครับพี่น้องโอ้ยหางกะงามครับพี่น้องครับ หำก็ดีครับพี่น้องเพิ่น นะครับผมอวัยวะเพิ่นก็ดีนะครับผมนี่ควายตัวนี้บ่ธรรมดา บ่ทันได้ผสมบ่ครับนี่ บ่ทันได้ลองผสมทับเลยบ่จักเถื่อเลย
เดี๋ยวผสมตัวน่ะเมื่อวาน
อ๋อผสมของเจ้าของเพิ่นขึ้นเป็นบ่ครับคุณยาย
เป็นนะ
ขึ้นเป็นเนาะครับเนาะ
ฮะ
โอ้ แต่ว่าหากบ่ทันได้เปิดให้พี่น้องแถวนี้มาสม
บ่ยังบ่ทันได้เปิดเอา
นะครับผม
เพิ่นไปโซ่ก่อน
แล้วอยู่ในแผนนี่สิมีการเปิดผสมบ่ครับหรือว่าจังใดครับ ในความคิดตั้งใจไว้นี่
เปิดน่ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเปิดอยู่เจ้าของเพิ่นนะ
แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้เปิด
จ้า
นะครับผมตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าเอาโซ่ไว้ซะก่อนเนาะ
จ้า
นะครับผมก็คือบ่ทันได้เปิดให้ผสมนะครับพี่น้องครับแต่ว่าคันแม่ผู้ใดอยู่ใกล้กับไกลไปไกลมากกับมาแวะถามเบิ่งนะครับปัญหามาเว้าถือใจเพิ่นสิผสมให้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเป็นเจ้าเงินดีนะครับพี่น้องโอ้งามครับพี่น้อง เขาก็ต่างลางอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งข้อในนั่น ตันจึกลึกอยู่พี่น้องครับนี่แหละเพิ่นว่าโตปลาคอข้อปลาเข็งพี่น้องก็สิแม่นความเพิ่นก็บ่จากละพี่น้องเอ้ย โอ้งามงามงามคู่วุฒิกับเบิ่งกับว่างามอยู่ครับพี่น้องครับ งามคักอีหลีล่ะครับนี่ แต่ว่าเพิ่นหังบ่ฮู้นะว่าซื้อมาหลายปานใดเนาะครับเนาะ
บ่ฮู้
เป็นลูกของเจ้าพันล้านเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้พี่น้องครับ เพิ่นบ่เปิดแบ่งพี่แบ่งน้องบ่นี่คือเจ้าของเพิ่นปัญหามีพี่น้องมักนี่ไหมครับ
<laughs> เปิดอยู่จ้าแหละยังบ่ทันถึงอันนี้เพิ่นก็สิขยายพันธุ์ไว้นั่นล่ะ
อ๋อกะถ้าแม่นถึงเวลากะสิเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงอยู่เนาะ
จ้า
ครับผม คอกนี่นี่มีจักโตครับทั้งเบิด
ตอนนี้ก็เหลืออยู่4โตหากับเจ้าเงินดีท่านจ้ะ
ครับผมหากับเจ้าเงินดีเนาะครับเนาะตัวหนึ่งครับพี่น้องครับนี่เป็นแม่บอกแม่คอกนะครับผมงามคือกันครับพี่น้องครับเอาจูงมาขวางบงคุณแม่ครับให้จูงไปทั้งหุ่นครับผม
ถึงมาย่างหน่อยนึงแม่มารวยมาย่าง
ให้เพิ่นขวางกล่องจักหน่อยนะครับ
หยุดหยุดลูกหยุด
นี่ครับผมพี่คุณแม่ครับกล้วยตัวนี้เพิ่นซื้อมาจากไหนครับ
ซื้อแม่มารวย
แม่มารวย
จ้ะ
ครับผมแม่มารวยเนาะครับเนาะได้มาแตาใสเนาะครับนี่
ได้มากับพี่บินนั่นล่ะ
ได้มาจากพี่บินอีกนะครับผมว่าคอกนี่บ่ธรรมดาครับพี่น้องครับควายได้มาจากคอกพี่บินบลบือนะครับผมถือว่าเป็นคอกควายชื่อดังอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ
จ้ะ จ้ะ
อย่าเพิ่งบอก
นี่ควายแม่นี่ได้มาจากเพิ่นเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับผมเพิ่นได้บัดนี้เพิ่นเป็นลูกของพ่อใดครับนี่
เอาแล้ว
ดาวซี่พี่เห็นนะ ไอ้ก่อยบอกเพิ่นติล่ะ
ดาวซี่พี่
จ้า
ครับผมดาวซี่พี่พ่อนี่ซื้อดาวซี่พี่ อ๋อพ่อนี่ดาวซี่พี่นะครับผมแม่เพิ่นเด็กครับบัดนี้
เพิ่นบอกแต่ว่าดาวให้บอกว่าดาวซี่พี่เห็นนะ
แต่ว่าหางบ่ฮู้ว่าแม่นะครับผม
จ้า จ้า
อ๋อนะครับผมตอนนี้สถานะนี่ท้องบ่ครับนี่
บ่เพิ่นเฮาก็คลอดเฮาก็ได้เดือนนึงนั่น
อ๋อฮอตตะคอดได้เดือนหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ลูกเพิ่น ลูกของมงคลตัวนั้นจ้ะ
อ๋อลูกของ มงคล
ไม่จับเขาไหม
อีหยังก็ก้อย ของมงคลที่มือบินแล้วขี่น่ะจ้ะตัวนั้น
อ๋อเทพมงคล
เทพมงคล
นะครับผมก็คือหมายถึงว่าควายหน่อยตัวนี้นะครับเป็นลูกของเทพมงคลนะพี่น้องเนาะนี่นะครับผมที่คุณพี่บินนะครับผมบรบือเพิ่นขี่เข่ามือ แต่งงานนะครับพี่น้องครับนี่ครับผม
เขาก็ได้เดือน
เป็นลูกสายพันธุ์คนมาได้จักเดือนครับนี่ควายหน่อยตัวนี้
วันที่20จนสิครบ2 เดือนเขาก็ได้เดือนกว่า
ถึง เพิ่งได้เดือนกว่านะครับผม
จ้ะ
ถึงวันที่20นี่ที่ถึง2 เดือนเต็มนะพี่น้องเนาะงามครับพี่น้องครับเบิ่งลูกเพิ่นครับขาแข็งกับมาดีครับลูกของเทพมงคลนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องคอกนี่นะครับผมมีตั้งแต่ควายสายพันธุ์ที่ดีนะครับพี่น้องที่เพิ่นคัดสรรเข้ามานะครับผมควายแม่นี่ก็ใหญ่งามครับพี่น้องครับ นี่ใหญ่งามนะครับพี่น้อง ยืนดีครับอาจดีนะครับผมตาแต้มแก้มจ้ำครับพี่น้องครับ งามดีครับพี่น้องมีอ่องข้อนะครับผมถูกต้องตามอุดมทัศนีควายไทยนะครับพี่น้องครับเมื่อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งควายงามทั้งตำบลซี่ท่วนครับพี่น้องครับ เอาให้เพิ่นยางโซ่เบิ่งบานนี้
ยังจุงว่าพี่ว่า
จูงอ้อมเบิ่งใน
ยังมารวยเดิน เจ้าเคย
จูงให้พี่ให้น้องครับเบิ่งนะครับโอ้
ย่างอ้อมหายายก้อยพุ่นไป
ใหญ่งามครับพี่น้องครับ
ย่างหายายก้อยไป
ความใหญ่ความงามนี่ คักแท้ๆของเพิ่นอีหลีครับพี่น้องเบิ่งโค่นหางนะครับผมเบิ่งนะครับผมสรีระเพิ่นนะครับความกว้างความยาวครับพี่น้องครับ
พ่อละลูก
โอ้กีบตีนกีบเท้าเพิ่นก็งามเนาะครับเนาะใหญ่ดีนะครับพี่น้องครับงาม นะครับพี่น้อง ตัวนี้นี่ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับนี่
อุ้ยจำไม่ได้เลย
150บวกนะครับผมประมาณ150บวกนะครับพี่น้องครับ ความสูงเพิ่นเนาะความสูงเพิ่นใหญ่ดีครับควายตัวนี้อายุหลายจักปีนอนี่ฮู บ่หูเนาะ
ลูกอีโตที่สามของเพิ่น
ก็บ่ ลูกตัวที่3นะครับผมลูกตัวที่3ครับพี่น้องครับบ่หูว่าอายุหน่อยอายุหลายปานใดเนาะแต่ว่าตัวนี้ลูกตัวที่3นะครับผมเพิ่งกำลังสิ2
จ้ะ
เดือนครับพี่น้องลูกหน่อยเพิ่นนะครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับที่ ส่งลูกได้ดีอีกตัวหนึ่งเลยล่ะครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่ธรรมดานะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมพาไปเบิ่งตัวต่อไปอีกพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งในป่าหญ้าเลยก็ได้ครับคุณยายโอ้ครับนี่อีกแม่หนึ่งนะครับพี่น้องครับตันจึกเลือกดีครับแม่นี่
ไปเอามันไปผูก
นะครับพี่น้องคุณยายครับแม่นี่เพิ่นชื่อว่าจังใดครับนี่
แม่ใบทองจ้ะโอ้ใบเงินแม่ใบเงิน
แม่ใบทอง แม่ใบเงิน
จ้ะลูกเพิ่นเป็นแม่ใบทองแม่ใบเงิน
นะ แม่ใบเงินนะครับผมเพิ่นชื่อใบเงินเนาะครับเนาะโตเพิ่นเองนะครับผมเพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับนี่
ค่ะ พอได้แล้วก็
อ๋อลูกเจ้า500,000 นะครับผมน้องสาวหลานสาวนะครับบอกว่าลูกเจ้า500,000ครับพี่น้องเป็น
จ้ะ
แม่เพิ่นนี่บ่มีเนาะครับเนาะมีบ่แม่บ่มีนะครับพี่น้องครับหรือว่าอาจจะเป็นแม่แบบบ้านๆก็ได้พี่น้องครับแต่ว่าเจ้า500,000เพิ่นนี่ก็เป็นพ่อพันธุ์ที่ติดอันดับอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเพราะว่าในการส่งลูกเพิ่นนี่เพิ่นสิส่งขวมเจ้าของนะครับพี่น้องครับก็คือหมายถึงว่าเพิ่นเน้นพันธุกรรมนะครับผม นี่เพิ่นส่งลูกนะครับลูกควายแม่นี่ชื่อว่าใบเงินนะครับพี่น้องแต่ว่าเป็นลูกของเจ้า500,000ครับพี่น้องครับ เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับคุณแม่
นี่ตัวแรกเพิ่นตัวที่สองในท้อง
อ๋อนั่นตัวแรกนะครับพี่น้องตัวอยู่ท้ายเพิ่นนะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งที่หลังอีกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งแม่ใบเงินก่อนนะครับพี่น้องครับแม่ใบเงินนี่ความสูงนี่เท่าไหร่ครับนี่ ประมาณ150บวกอยู่เนาะครับเนาะนี่แหละครับพี่น้องครับควายสายพัฒนาเฮาหนึ่งเพิ่นกสิโดดเด่นเจ้าเนื้อเจ้าหนังสองเพิ่นกสิความสูงเพิ่นกสิได้นะครับพี่น้อง นี่ครับเป็นสายเจ้า500,000มานี่เพิ่นกสิเป็น
หยุดซื้อลูกอยู่ซื้อแม่ใบเงิน
ลักษณะแบบว่าเขาเพิ่นสิซ่องร่องนะครับพี่น้องครับกสิงามนะครับผมแต่ว่าบ่หายนะครับผมควายหมู่นี่บ่หูหายนะครับพี่น้องครับแต่เพิ่นกสิพิษกินในจักหน่อยนะครับแต่กับบ่แลนส้นคนนะครับควายจังสีเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้นี่เพิ่นท้องตัวใดครับนี่
ท้องไอ้ลูกไอ้กัง
อ่ะ
โอ้ย
พี่เฮามาทายทางนี้อีกเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
ท้อง
เบิ่งคักๆพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิทายทางให้คุ้งขวางกล่องในจักหน่อยนะครับ
ท้องลูกกังมั้ง
เบิ่งความใหญ่ความงามความอาจเพิ่นนะครับพี่น้องครับ
หยุดอยู่ซื้อลูกหลาหยุดหยุดแม่ใบทองแม่ใบเงินหยุดนิ่งๆหยุดนิ่งๆแม่ใบเงินอย่าดื้อลูกหลาอย่าดื้อ
นี่ครับพี่น้องครับงามครับพี่น้องครับ
อย่าดื้อลูกหลาอย่าดื้อ
หญ้าท่วมเพิ่นได้พี่น้อง
อย่าดื้อ อย่าดื้อลูกหลาอย่าดื้อ อย่าดื้ออยู่ซื่อๆ
ท้องพ่อใดครับนี่ บ่ฮู้นะครับผมหลานสาวบ่ฮู้ครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าพ่อใดอยู่ในท้องนะครับพี่น้องครับ และอีกตัวหนึงนั่นลูกเป็นลูกของตัวใดครับเนี่ย
ลูกของเก่าเจริญ
ลูกของเก่าเจริญเนาะครับเนาะมาเบิ่งการถ่ายทอดพันธุกรรมเพิ่นพี่น้องครับไปเบิ่งลูกเพิ่นครับอยู่น้ำหนองทรายนะครับผมนั่นนี่ครับเป็นลูกของเก่าเจริญเนาะครับพี่น้องเนาะ
ตัวนั้น1 ปี 1 เดือนจ้ะ
ตัวนี้1 ปี 1 เดือนนะครับพี่น้องครับคุณบุตรสิให้ไทยเบิ่งคักๆพี่น้องครับ
นี่ก็บอกเพิ่นที่มาบอกผม
พอดีว่าก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อพอดีว่าคนเลี้ยงกับเจ้าของคนละคนครับพี่น้องครับ ผู้เลี้ยงนะอยู่กรุงเทพครับพี่น้องครับ คุณยายเพิ่นเลี้ยงให้เพิ่นก็สิฮู้แน่นะครับอันนั้นข้อมูลก็อาจสิบ่ละเอียดนะครับผมแต่ก็พยายามให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับลูกของเก่าเจริญเนาะครับเนาะ นี่คือลูกเก่าเจริญครับพี่น้องครับ แต่จักเดือนก็ยายนี่1 ปี 1 เดือน นะครับผมพี่น้องครับโอ้งามครับพี่น้องจูงให้พี่น้องเขาเบิ่งแน่ๆจูงเบิ่งละปล่อยเข้าเพิ่นเลยครับผมให้เพิ่นย่างเลยครับ นั่นแหละ นะครับผมนี่แหละครับพี่น้องไปจะไปเบิ่งแม่นั่นอีกเนาะครับเนาะนี่ก็คือ เป็นการเลี้ยงควายแบบสายพัฒนานะครับพี่น้องครับปัญญามกายไปไกลมากกับว่าเวส้มได้นะครับเนาะคอกนี่ยินดีต้อนรับพี่น้องเฮาอยู่เนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
ครับผู้ใดอยากแวะมากกับแวะมาได้เนาะครับเนาะ
จ้า
ครับผมคุณยายมายืนอยู่หม่องนี้เบิ้งล่ะครับนี่ยืนใกล้ๆควายเนี่ยครับผม
น้องก้อยถอยออก
ยายกับที่ตื่นๆกล่องนะครับพี่น้องครับ
<laughs> น้องก้อยถอยออกโอ้แม่ใบเงิน
งามนะครับผมนี่แม่ใบเงินแม่หนึ่งนะครับผม
ซื่อแม่ใบเงินหยุดอยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆแม่ใบเงินอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่ง
ไกลไปไกลมากกับมาแวะส้มได้เนาะยายเนาะ
ๆจ้า
ครับผมตั้งอยู่หม่องใดก็ยายนี่
บ้านท่าศาลาตำบลชีทวนค่ะ
บ้านทาศาลาเนาะครับเนาะตำบลชีทวนนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
โอ้พี่น้องงามครับ นี่แหละครับพี่น้องครับมือนี้นะครับผมคู่วุฒิได้ผ้า พี่ผ้าน้องเศร้าหัวเศร้าคุ้ยเฮานะครับผมมาเบิ่งคุ้ยงามนะครับผมทางบ้าน ทาศาลาเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมมือนี้นะครับผม ครูวุฒินะครับผมกขอบบุญขอบคุณนะครับผมท่านคุณแม่หลายๆนะครับเนาะที่ให้โอกาสนะครับผมส่องครูวุฒิคนเมืองศรีนะครับได้มาเปิดโตนะครับผมเจ้ายังของเขาเนี่ยเพิ่นซื้อยังกว่าครับนี่
เจ้าเงินดี
เจ้าเงินดีนะครับพี่น้องครับเพิ่นกับเป็นคนกำลังเลี้ยงควายใหม่คือกันเนาะคุณแม่เนาะ นะครับผมกับบ่ฮู้คอยเว้าปานใดนะครับผมส่วนมากก็สิมีแต่ครูวุฒินะครับพี่น้องเด้อเว้าเอาเองนะครับผมเพราะว่าคุณแม่เล่ากับบ่ฮู้เว้านะครับเราเว้าหน่อยเนาะครับเนาะ คุณแม่ครับผมสิให้ฝากคุณแม่ในปัญหาพี่หาน้องเฮาอยากไกลไปไกลมากก็ยินดีต้อนรับเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับผมคุณแม่ครับผมอยากขอเบอร์ติดต่อคุณแม่เนี่ยครับปัญหาพี่น้องเฮาอยากไปอยากมาบ่ถือสิได้โทรหานะครับคุณแม่ครับ
ค่ะ สามารถติดต่อได้ 088 4949316
ศูนย์ เอาไหมนะครับเนาะเอาเธอละ3ตัวเด้อเอาไหมครับผม
088
088
49
49
4
4
9
49
316
316นะครับพี่น้องครับอยู่บ้าน ทาซาลานะครับผมตำบล ที่ชวดนะครับผมอำเภอ เคืองในนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับสำหรับเบอร์นี้นะครับผมคุณแม่แน่เบื้องกล้องผมเลยนะครับผมสำหรับเบอร์นี้นะครับผมกับขอบบุญขอบคุณนะครับผมคุณแม่หลายๆนะครับผมที่เสียสละเวลานะครับผมให้ครูวุฒิได้มาถ่ายในเบอร์นี้นะครับเนาะขอบบุญขอบคุณคุณแม่อีกทีนึงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ